PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ กล้อง โอ ซี เอส ห่วงใยคุณ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
SatAnswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ กลับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวดีๆที่เกิดขึ้นในแวดวงของจานดาวเทียมทีวีดาวเทียม และเรื่องใกล้ๆตัวที่คุณผู้ชมสามารถที่จะเอาไปขบคิดและพัฒนาตัวเองได้ค่ะ สำหรับวันนี้เราขออนุญาตอัปเดตโครงการ PSI เติมฝันปันน้ำใจนะคะ ซึ่งเราไป on tour มาแล้วถึง สอง ภาคด้วยกันนะคะ หลายโรงเรียนได้รับความประทับใจกลับมาค่ะ รวมถึงมีแง่คิดต่างๆ ระหว่างการเดินทาง รวมถึงระหว่างการทำกิจกรรมของเราเยอะแยะมากมาย จนอยากที่จะมาบอกกล่าวหรือว่าบอกเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะ เผื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะสามารถเอาไปพัฒนาตัวเอง หรือว่าเอาไปคิดได้ เพราะบางทีคืออย่างที่เราพูดว่าเราอยู่กับที่เดิมๆทำงานเหมือนเดิมทุกๆวันอะไรเงี้ย
อืม
ไอเดียใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ มันอาจจะเกิดขึ้นได้ยาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราได้ออกเดินทางได้ไปพบเจออะไรที่มันแปลกใหม่
ใช่
ที่มันผิดไปจากที่เราเคยเจอในทุกวันเนี่ย เราจะมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ หรือว่ามีข้อคิดต่างๆเกิดขึ้นนะคะ
ใช่
ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่แชร์ซึ่งไปกับเราในทุกทริปเลยสำหรับภาคเหนือนะคะ จะนำมาเล่าให้ฟังค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางผู้จัดการสาขา แล้วก็น้องๆทีมงานสาขาทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกับการจัดกิจกรรมครั้งนี้
ใช่ ค่ะ
คือมันทุกอย่างมันเป็นไปได้ดีหมด
ใช่
แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นพลังของเพื่อนช่างดาวเทียม
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าเราก็เคยมีการคุยกันทำกิจกรรมกันหลายเรื่อง แต่เราทำกิจกรรมของ PSI มาเนี่ยไม่เคยทำในมุมนี้นะ
อืมค่ะ
คือทำในมุมตอบแทนสังคม ทำในมุมที่ว่าคือจะไปแบ่งปันให้กับชุมชนเนี่ย อย่างนี้ไม่เคยทำใช่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัมมนาใกล้ชิดกับเพื่อนช่าง
ก็เพราะว่าคือปรัชญาของธุรกิจ PSI ก็คือการทำธุรกิจควบคู่กับการให้ความรู้
ค่ะ
ฉะนั้นคือช่างเราก็หมั่นที่จะให้ความรู้ข้อมูลเพิ่มขึ้นเนี่ยทุกๆปีเพราะว่าอย่าลืมว่าเศรษฐกิจเทคโนโลยีเนี่ยมันไปด้วยกันเนี่ยแล้วก็เห็นเลยว่าสินค้าเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ว่าเขาเรียกว่ามีพลวัตหรือว่ามันไม่หยุดนิ่ง
อืม อืม ค่ะ
เอ่อเมื่อประมาณสักสองวันที่แล้วพี่มีโอกาสได้คุยกับทางคนที่เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในแวดวงของนักของการเมืองนะแต่เขาไม่ใช่เป็นนักการเมืองที่แบบว่าเอ่อ
ค่ะ เป็นสส
เอ่ออะไรไม่ใช่นะแต่ว่าคือเขาทำงานอยู่ในแวดวงของพวกนี้
สวไม่ใช่ ค่ะ ค่ะ
เขาพี่ถามเขาว่านี่คือก็ถามหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นสภาพสังคมเศรษฐกิจแล้วก็รวมถึงเรื่องของของโอกาสที่จะเกิดขึ้นเขาบอกเลยว่า
อืม อืม
โอกาสของพวกเราเนี่ยคือของพวกสังคมดาวเทียมจริงๆแล้วคือเขาเรียกว่าเป็น New World
อ้าวเหรอ
เป็นโลกใหม่อืมเพราะว่าเขาบอก
ในขณะที่บางมุมเรามองว่าเฮ้ยมันกำลังจะตายลงเนี่ยเหรอคะ
คือเขาบอกว่าเนี่ยสิ่งที่เขาทำเงินหากินเมื่อประมาณสักสี่สิบปีก่อนเนี่ย ทุกวันนี้มันยังมีอยู่แต่ว่ามันไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าคือทุกอย่างอ่ะนี่มันคล้ายๆว่าอะไรอ่ะมันก็คงมีช่วงเสื่อมของมันนะนะแต่เขาบอกว่าคือในยุคของณตอนนี้เป็นดิจิตอลเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ถามว่าวันนี้คือเทคโนโลยีอ่ะมันไม่เคยมีวันสิ้นสุดไง
อือฮึ
นั่นคือพวกเราอ่ะอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในถ้าเป็นมหาสมุทรเนี่ยอาจจะเป็นมหาสมุทรที่มันมีแต่ปลาเต็มไปหมดแต่ว่าบางที่มันอาจจะลึกบ้างมีพายุบ้าง
อ๋อ ค่ะ
คุณต้องรู้ว่าคือคุณจะแล่นเรือไปทางไหนที่มันจะปลอดภัยที่สุดแล้วก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการที่เล่นเรือเนี่ยไปหาปลาเนี่ยให้ได้มาอย่างมีประสิทธิภาพ
อะฮะ อืม อือฮึ
เขาก็เลยบอกว่าใครอยู่ในธุรกิจนี้ถ้าเกิดว่าคุณมองว่า มันมีโอกาสเนี่ยคุณมาถูกทางแล้ว
อ๋ออันนี้ก็เป็นมุมมองสำหรับคุณเพื่อนช่างนะ
อืม อ่าคราวนี้
ว่ามันคือโอกาส
คราวนี้คือสิ่งที่เราจะมาพูดใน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 เทปนี้เนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วนอกจากว่าที่บอกไงคือเราให้ความรู้ทางข้อมูลเทคโนโลยีข้อมูลการขายข้อมูลการคิดข้อมูลการการตลาด
อือฮึ ค่ะ
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยคือช่างของเราที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนน่ะคือเกิดมาจากการที่ส่วนใหญ่นะคือเกิดมาจาก
อือฮึ
ภาวะเป็นศูนย์
อือฮึ
หรือว่าติดลบ
ค่ะ
บางคนนี่เป็นหนี้ด้วยซ้ำ
ใช่
แต่บางคนก็อย่างที่บอกว่าคือบ้านก็ไม่ได้ว่าลำบากยากแค้นอะไร
ค่ะ
แต่มันขาดโอกาส
อืมใช่
คราวนี้คือพอขาดโอกาสเสร็จปั๊บเนี่ยถามว่าคือคนเราอ่ะเอ่อ เนี่ยเป็นสิ่งที่พี่พยายามถามถามคนรอบข้างตลอดเวลาเวลาเราไปหลายที่นะ
ค่ะ
ครั้งแรกเนี่ยคือพี่ไปอินเดีย แล้วก็พี่เห็นเอ่อเด็กๆที่ว่าเป็น เป็นขอทานอ่ะ
ขอทาน อืม
เขาไม่มีรองเท้าใส่บางคนก็มีแหละแต่ว่าคือใส่เสื้อผ้าอะไรเนี่ยคือเอาง่ายๆกลิ่นตัวแรงมาก
ค่ะ อืมๆๆค่ะ
คือเหมือนมันไม่ได้อาบน้ำอ่ะ คราวนี้คือเราเราไปหลายๆที่จำได้เลยว่าครั้งนั้นคือไปที่บ้านนางสุชาดาก็คือไปเขาเรียกว่าไปตามรอยบาทพระศาสดาพอไปเสร็จปุ๊บก็คือมีการเหมาสำล้อ
ค่ะ
เป็นคล้ายๆเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่สำล้อคือเอามอไซค์มานั่นแหละ
อืมแล้วมาพ่วงอือฮึ
แล้วก็ ต่อเป็นซาเล้งอ่ะ
ค่ะ
นี่เราก็นั่งซาเล้งนี่มา คือขณะที่เดินออกมาจากบ้านนางสุชาดาก็มีเด็กเนี่ยเข้ามาล้อมขอเงิน
ค่ะอืมๆ
นี่คือพอมาขอเงินเสร็จปั๊บเราก็ ไอ้เราก็แบบว่า ไม่กล้าให้เพราะว่าคือทัวร์ก็ขู่ขู่สุดๆเลยว่าถ้าเกิดให้ไปหนึ่งคนเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาอีกร้อยคน
ค่ะ อืม
แล้วเผอิญว่าก่อนหน้านั้นที่ไปเนี่ยมันมีเหตุการณ์จริงๆไง
ค่ะ
ไอ้เราก็เลยตอนนั้นคือไปกับ ไปกับพี่ตาสองสองสองคนแล้วก็มีไกด์คนหนึ่งมีแค่สามคน
ค่ะอือฮึ
คราวนี้คือปรากฏว่าพอนั่งในเราก็ไม่ยอมให้ใช่ไหมเราก็พยายามที่จะแหวกไอ้วงนั้นน่ะฝูงชนตรงนั้นน่ะไปนั่งตรงซาเล้งแล้วก็ขับมาไอ้ซาเล้งที่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้น้ำมันมันใช้ไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปได้ช้า
อืม
อันนี้คือไปไม่ได้ไม่คือไม่ได้ช้ามากก็ก็คือมันมันก็ไปของมันได้แหละแต่ว่าไอ้เด็กประมาณสักสี่ห้าคนน่ะมันจับไอ้ตรงไอ้ตรงเสาของซาเล้งอ่ะ
อือฮึ
แล้ววิ่งตามมานี่ คราวนี้วิ่งตามมาเนี่ยมันไม่ได้วิ่งตามมาแค่ร้อยสองร้อยเมตรวิ่งตามมาเป็นกิโล
เหรอ
อืม
<chuckles>
ขณะที่มันวิ่งตามมาเราก็ถามทางไอ้ไกด์อ่ะ
ไกด์อา
บอกว่าเนี่ยคือถามจริงอะเด็กพวกเนี้ยคือทำไมมันอึดขนาดนี้เขาบอกว่าเนี่ยเขาก็อยู่อย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วพอเดินไปปุ๊บเนี่ยระหว่างทางอันนี้มันมีบ้านที่แบบไม่มีพื้นอ่ะไม่มีเขาเรียกไม่คือบ้านกับดินอ่ะแค่แค่เอาบุงจากอ่ะมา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 ครอบไว้เฉย
ค่ะ
ไม่มีพื้นแต่เป็นพื้นกระเบื้อง
อือฮึ
ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคือถามว่าเนี่ยถามจริงอ่ะเขาคิดว่าเขาลำบากไหม
อืม
คนไกด์นี่เป็นคนท้องถิ่นเลยนะก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่รู้สึกลำบาก
ค่ะ เพราะเขาไม่ได้เห็นความศิวิไลซ์ หรือว่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร
ใช่ นั่นน่ะคือประเด็นเลยคือว่า
อืม
ก็เกิดมาก็เห็นอย่างนี้
อา
อยู่มากี่ปีกี่ปีมันก็เจออย่างนี้พออยู่อย่างนี้สักพักเนี่ยเรามีกฎที่เราเคยบอกไงว่าถ้าเกิดคุณอยากจะทำอะไรให้เรามันชินเนี่ยนะคุณทำยี่สิบยี่สิบเอ็ดวันมันก็ชิน
อืม ค่ะ
นี่มันอยู่มันไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดวันมาอาจจะอยู่มายี่สิบเอ็ดปี
<chuckles> ใช่ค่ะ คือเป็นวิถีชีวิตเขาแล้วอืม
ใช่แล้วคราวนี้คือเวลาเขาดูทีวีอ่ะเขาเห็นเอ่อพวกอะไรอ่ะแต่บางทีมันมีอะไรที่มันวิจิตรการตาใช่ไหมเขานึกว่านั่นอ่ะคือมันเป็นหนังไม่ใช่เรื่องจริง
ค่ะ อ๋อ หรือว่าเป็นอีกโลกหนึ่งที่คง
เออ
ฉันคงไม่มีโอกาสได้สัมผัสแน่นอน
เออหรือว่าเขาเขามองว่ามันมันไม่จริงอ่ะอะไรเงี้ย
อ๋อ เหรอ
ก็นี่ที่ย้อนที่ที่ว่าย้อนไปอินเดียเพราะว่าอะไรคือเราไปหลายๆที่เนี่ยบางโรงเรียนต้องยอมรับนะว่าโอ้โหมันกันดารจริงๆแล้วไม่กันดารไม่ว่าเนี่ยคือสภาพความเป็นอยู่ที่เราเห็นเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม แต่นิ่งว่าความคิดอย่างของเด็กที่เราไปกับเด็กอินเดีย นิ่งว่ามีความแตกต่างกันนะ
ก็แตกต่างแน่นอนเพียงแต่ว่าคืออยากจะบอกว่าถามคนอินเดียเขาลำบากไหมเขาบอกเขาไม่ลำบาก
อืม ค่ะ
ถามครูหรือว่าผอที่อยู่ที่โรงเรียนนั้นๆน่ะถามว่าเนี่ยคือเด็กนั้นเขาลำบากไหมเขาก็บอกเลยว่าเด็กเขาอ่ะไม่คิดว่าเขาอ่ะลำบาก
ค่ะ อืม
นี่เป็นสิ่งที่น่าฉุกคิดแล้วก็ถ้าเกิดมองอีกมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องท้าทายนะที่จะทำให้คนเรามองว่านี่ไงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงอ่ะถ้าสมมุติว่าคือคุณอยู่ตรงนั้นนานๆแล้วคุณไม่มีแรงบันดาลใจอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าคุณไม่มีแรงบันดาลใจคุณจะมีแรงขับเคลื่อนบอกว่าเออวันนี้ฉันจะทำให้มันเป็นเป็นอีกทางหนึ่งเป็นสิ่งที่ดีกว่า
อือฮึ
คุณไม่ทำหรอก
อืม เหมือนพี่ชายกำลังบอกว่า คือเด็กที่อยู่ ณ ตอนนั้นเนี่ย ในจุดเริ่มต้นของเขาที่ ที่ใสสะอาดเนี่ย พอเห็นพ่อแม่ หรือว่าเห็นสิ่งแวดล้อมเป็นแบบนั้น คือเขาก็ชิน เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองลำบาก
ใช่ ใช่
แต่คือใน ในอีกมุมหนึ่ง หรือว่าผู้ใหญ่ที่ผ่านโลกมามากกว่านั้น อาจจะเป็น ผอ. อาจจะเป็นคณะครูที่ อ่า ที่มีโอกาสได้เดินทางเข้าเมือง หรือว่ารับสื่อ รับข้อมูลอะไรต่าง
อืม
ๆ ที่มันศิวิไลซ์มากกว่าเนี้ยคือก็อยากให้เด็กของตัวเองเนี่ยหลุดออกจากความเคยชิน
ใช่
หรือว่าความลำบากที่มันเกิดขึ้น
ใช่ คือเด็กบางคนไม่เห็นเนี่ยเป็นโปลิโอแล้วก็คือพ่อแม่บอกว่าไม่เห็นจำเป็นต้องไปเรียนเลยจะไปเรียนอะไร
อืม อา
สุดท้ายก็คือเคยให้ลูกมาเรียนแล้วก็เห็นว่าไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเรียนกลับไปอยู่บ้านไปอยู่บ้านปีหนึ่งนะเสียเวลาไปปีหนึ่ง
เออเออ อ๋อ
ผอเนี่ยคือเผอิญว่ารู้จักในละแวกนั้นหมด
ค่ะ
ไปขอร้องพ่อแม่
ให้เอามาเรียน
ให้เอามาเรียนเถอะเด็กคนนี้เรียนดีซะด้วย
อืม ค่ะ
คราวนี้คือถามว่ายังไง พาราไดม์หรือว่าความคิดของพ่อแม่เนี่ยเขาก็มองว่าคือแล้วมันจะเรียนไปเพื่ออะไร
อะฮะ
ก็คือมันยังเดินไม่ได้
ค่ะ
แต่คราวนี้คือในมุมของครูเนี่ยมองว่าสุดท้ายเนี่ยคือความรู้ความเข้าใจพื้นฐานของของโลกของชีวิตเนี่ยมันหาได้จากการเรียนไง
ค่ะ
แล้วถามว่าบางอย่างอาชีพบางอย่างอีกหลายร้อยล้านเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ขาเดิน
อ้อ
ถามว่าคนที่ทำคอมพิวเตอร์เก่งๆเนี่ยบางคนอาจจะเป็นคนพิการแต่เป็นคนพิการมีคุณภาพมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ค่ะ
แต่นี่ไงคือแล้วเอ้านี่เห็นไหมไอ้คนที่เป็นนักฟิสิกส์
นักวิทยาศาสตร์
ชื่อก้องของโลกอ่ะ
อือฮึ
สตีเฟนฮอว์กิงเนี่ยถามว่าทุกวันนี้ขนาดพูดยังพูดไม่ได้อะแต่ถามว่าทำไมคนมันยอมรับคือนี่ไงคือพี่ถึงบอกว่าเราไม่ได้โทษพ่อแม่นะแต่ว่าสิ่งที่มันจะขับเคลื่อนให้เราไปสู่สิ่งที่แตกต่างอ่ะคือทุกคนนั้นหนึ่งนะต้องมีแรงบันดาลใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีแรงบันดาลใจแล้วเนี่ยเขาจะหาเขาเรียกว่าคือค้นหา role model หรือว่าคนสมัยนี้เขาเรียกว่าไอดอล
อืมๆ Idol อือฮึ
มีไอคอนมีไอดอลอะไรเงี้ยคืออย่างน้อยอะพี่คิดว่าเนี่ยมัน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 จะใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะแต่ว่ามันจะรู้แล้วว่าอ๋อมันจะต้องจากจุด A เนี่ยจะไปจุด
ค่ะ
B อ่ะจะไปได้ยังไงแรงบันดาลใจคือเชื้อเพลิงจุดแรกที่จะทำให้เราผ่านจากจุดหนึ่งอ่ะไปอีกสู่อีกจุดหนึ่งให้ได้
อืม โอ้โฮ อันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะนอกจากที่เราจะมีสิ่งของ มีกิจกรรมไปร่วมเล่นกับเขาเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือพวกพลังใจหรือแรงบันดาลใจต่าง ๆ เหล่านี้แหละนะคะ
ใช่
ที่ไปพูดให้เขา ฟ ได้ฟัง หรือว่าไปแสดงออกให้เขาได้เห็นนะคะว่า เอ๊ะ มัน มันยังมีอีกมุมหนึ่งที่มันเจริญมากกว่านี้นะ
ใช่
หรือว่ามันอีกมุมหนึ่งที่มันมีความเก่งกาจมากกว่านี้ในเรื่องของการเรียนก็ดีนะคะ
ใช่
คือเหมือน ผอ. เองเนี่ยก็พยายามผลักดันเนาะ
อืม
เด็ก ๆ ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันโน่นนี่นั่น
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย เท่าที่โอกาสจะอำนวยแล้วกันนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่โครงการ
ใช่
พี เอส ไอ เติมฝันปันน้ำใจของเราไปเนี่ย ก็คือเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นแหละนะคะ สำหรับการที่เราได้รู้จักว่า อะ ในพื้นที่เนี้ยที่เราเคยมองว่าจังหวัดเนี้ยมันเจริญเหลือเกินนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย ผู้คนแบบว่าแต่งตัวหรือใช้เงินกันฟู่ฟ่า ยังมีบางพื้นที่ในจังหวัดนั้นค่ะ
อืม
ที่เขาไม่เคยรู้จักเลยว่าแสงสีเป็นอย่างไร
ใช่
หรือความเจริญรุ่งเรืองมันเป็นอย่างไรนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศของกิจกรรมต่างๆเนี่ยให้คุณผู้ชมได้ติดตามในรายการ
ใช่ อืม
SatAnswer นะคะ ยังมีอีกหลายๆแง่คิดค่ะ ตามต่อในเบรกหน้าพักสักครู่เดียวค่ะโอไฟว์ ให้คุณมากกว่าการดูทีวี โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ SatAnswer ของเรายังอยู่กับมุมมองแง่คิดดีๆนะคะที่เราเก็บเกี่ยวมาจากโครงการ PSI เติมฝันปันน้ำใจนะคะในโซนภาคเหนือที่เราไปจะบอกว่าลักษณะความแตกต่างทั้งด้านภูมิศาสตร์ทั้งด้าน
อืม
บุคลิกลักษณะเด็กนักเรียนครูบาอาจารย์ของแต่ละภาคก็ต่างกันแต่ละโรงเรียนก็ต่างกันด้วยนะคะซึ่งคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นที่เคยออกอากาศไปแล้วสำหรับทางภาคอีสานนะคะในแต่ละโรงเรียนแล้วก็เรายังออกอากาศยังอย่างต่อเนื่องนะคะในช่วงของวันพุธค่ะช่วงเวลาสองทุ่มแล้วก็แปดโมงเช้าของวันพฤหัสนะคะติดตามกันไปเรื่อยๆจากภาคอีสานแล้วก็ไปต่อที่ภาคเหนือนะคะ
ต่างกันเยอะ อืม อืม
อ่ะมาต่อเนื่องในมุมมองความคิดบ้างดีกว่าเท่าที่พี่แชร์ได้ไปค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เห็นชัดเจนมาก อันนี้คือต้องต้องออกตัวก่อนเลยว่าไม่ต้องการจะตำหนิหรือว่าว่าใครนะ แต่คือมันเป็นมุมมองสะท้อนซึ่งแน่นอนว่าคือถ้าเกิดคุณผู้ชมดูอยู่เห็นด้วยก็ลองไปคิดดูว่ามันมันมันจะต้องปรับยังไงกับเรา
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไม่เห็นด้วยก็คือคิดว่าฟังแล้วผ่านๆไปแล้วกัน
ค่ะ
คือพี่มองแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อนะ เราไปแต่ละโรงเรียนเนี่ยเอ่อรวมมาประมาณสักสักเกือบเกือบยี่สิบโรงเรียนแล้ว
ค่ะ
นี่เห็นไหมว่าคือนักเรียนที่เรียนอยู่อ่ะ
อือฮึ
จะมีความมีส่วนร่วมบุคลิกภาพโดยรวมอ่ะ mood and tone ของมันอ่ะ จะเป็นไปตามผู้นำขององค์กรนั้นๆคือผอ.เป็นยังไงเนี่ยบุคลิกผอ.เนี่ยจะกำหนด
โอ้ใช่
อัตลักษณ์หรือว่าความเป็นตัวตนของของนักเรียนบางอย่างออกมาให้เห็นชัดเจน
ใช่เพราะผอคือบุคคลที่ใหญ่ที่สุดในโรงเรียนแล้วผอเวลาพูดอะไรหรือแม้แต่ใช้สายตามองเนี่ยคือทุกคนก็จะหนึ่งแหละทั้งหวาดกลัวนะคะสองก็คือมีความเกรงใจเพราะท่านเป็นผู้ใหญ่อืม
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าคือในมุมที่เราไปหลายๆ หลายที่เนี่ยนะเราไม่น่าเชื่อว่าโอ้บางบางโรงเรียนเนี่ยเออเขาเรียกว่าอะไรคือตื่นตัวสุดๆเลย
อืมค่ะ
ถามอะไรตอบ ให้เล่นอะไรมีส่วนร่วมคือทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะก็ทำหมด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอมามองอย่างเงี้ยพอมองย้อนที่ผอผอก็เป็นคนอย่างนั้น
อืม
แต่ขณะที่โรงเรียนหนึ่งทำอะไรไม่พร้อม
ค่ะ
ช้าแล้วก็คือตอบสนองก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง
บางทีดื้อไม่ค่อยฟังอืม
เออไปดูผอผอก็มีอะไรบางอย่างที่สะท้อนให้เห็นว่าเนี่ยก็เขาเป็นอย่างนั้นไง คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่
เออ
คงไม่ได้ไปเปลี่ยนการศึกษาไทยไม่ได้ไปอะไรไปยุ่งกับใครนะแต่มันจะต้องเป็นมุมมองที่ว่าเราต้องเก็บมาแล้วว่าในเมื่อเราเปลี่ยนเขาไม่ได้เนี่ยเราอย่าเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
คือไม่น่าเชื่อว่าภูมิปัญญาไทยเขาบอกว่าอะไรดูวัวให้ดูหางอ่าดูนางให้ดูแม่
ค่ะ
หรือเขาบอกว่าเนี่ยคือได้ยินไหมเวลาเวลาเด็กๆทำอะไรมาไม่ดีแล้วก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยเป็นลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน
เออบ่อยบ่อย
เป็นเด็กพ่อแม่ไม่สั่งสอน
ค่ะหรือแบบว่าเด็กเก่งๆเขาก็จะถามว่าเออพ่อแม่เป็นใครเออ
คือนี่ไง หรือว่าเป็นเนี่ยเด็กไม่มีหัวนอนปลายเท้า
<chuckles> โอ้เยอะค่ะเยอะเยอะ
คือนี่พี่คิดว่าคำพวกนี้มันจริงมันมันแฝงนะเราไม่ต้องการจะมาเอายกคำมาแล้วมาโอดอ้วงแล้วมาเปลื้องวาทะ
ค่ะ
แต่ละคนแต่ว่า
อืม
ถามว่ามันแฝงตรงไหน ในสังคมไทยเนี่ยพี่คิดว่าคือในสมัยก่อนเนี่ยมันมีอยู่แค่สองอย่างคือบ้านกับโรงเรียน
ค่ะ
แล้วในอะไรอ่ะในในบทสวดของที่ว่าสรรเสริญพุทธคุณนะนะที่เขาบอกว่ามีวิชาจรณะสัมปันโนอ่ะคือมีทั้งวิชาก็คือมีทั้งความรู้จรณะความประพฤติสัมปันโนก็คือในทางที่ดีไงในทางที่ชอบเนี่ยวิชาจรณะวิชาเนี่ยได้จากโรงเรียน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จรณะเนี่ยได้ที่บ้าน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยคือถามว่าวันนี้คือมันมันที่บอกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นลูกไม้หล่นไกลต้นเนี่ยก็ไม่ใช่ดูจากพ่อแม่เหรอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วการที่เราไปมองย้อนกลับไปไม่ว่าจะเป็นเราหรือใครนะคนที่นอกเหนือจากพ่อแม่ตอนเด็กๆที่เรากลัว
ก็คือครูใช่
คือครู ฉะนั้นเนี่ยคือครูอ่ะมีอิทธิพลต่อคนมากเพราะว่าบางคนบอกเลยว่าพอเด็กๆมันเดินมาเนี่ยพอแม่มันให้บอกล้างล้างแก้วมันไม่ทำแต่พอครูบอกว่าเนี่ยไอ้การบ้านนี้ต้องให้เสร็จมันก็จะแบบตาลีตาเหลือกจะร้องไห้ทำไมไม่เสร็จทำไมไม่เสร็จคือกลัวครูมากกว่ากลัวแม่
อืมๆ อืม <chuckles> ใช่ๆเออ เออ ใช่ค่ะ
พี่ก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วคือครูอ่ะมีอิทธิพลมากกับทั้งวิชาแล้วก็จรณะด้วยคือบ้านเนี่ยคือแน่นอนพ่อแม่บางคนก็ไม่มีเวลาที่จะมานั่งอธิบายให้ความเรื่องของความรู้ให้ลูกฟัง
อืม ค่ะ
วิชาก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างแต่จรณะเนี่ยได้จากบ้านแน่ๆแต่ว่าครูจริงๆแล้วคือไม่ได้แค่วิชานะพี่ได้ทั้งวิชาแล้วก็จรณะหรือว่าความประพฤติ
อืม ใช่ใช่
ฉะนั้นเนี่ยถามว่าสิ่งที่เราจะพูดคืออะไรมันไม่ได้เกี่ยวกับหลักพุทธเลยมันเกี่ยวที่ว่าคุณอยู่ใกล้อะไรอ่ะคุณจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าโรงเรียนนั้นมีผู้นำ มี ผอ. ที่ดี หรือว่ากระตือรือร้น งี้ เอ่อ หรือแม้แต่ครูอาจารย์ คือเด็กก็จะเป็นคนแบบนั้น
คือมันมีการวิจัยแล้วก็ทำแล้วในในอเมริกานะคือเขาบอกว่ามีเด็กอยู่สองกลุ่ม
อะฮะ ค่ะ
พ่อแม่เนี่ยกลุ่มแรกอ่านหนังสือให้ลูกฟังทุกวัน
ค่ะ
ก่อนนอน
อืม
ก็คุยคุยแล้วก็คือมีเอาหนังสือมาแล้วก็เหมือนกับที่เราดูในหนังนั่นแหละมันก็มานั่งอ่านอ่านอ่านจนกระทั่งลูกผลอยหลับไปแล้วก็ว่าไปกับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่เคยอ่านหนังสือให้ลูกฟังเลย
ค่ะ
ทำไงรู้ไหมตั้งหนังสือเต็มบ้านหมดเลย
อืม
ปรากฏว่าเอาเด็กสองคนนี้คือทำมาประมาณสักสองเทอม
อืม
แล้วเอามาเปรียบเทียบดูว่าอัตราการที่ว่าเขาเรียนเรียนรู้หรือว่าเรื่องของการเข้าใจในเรื่องของการอ่านการเขียนเนี่ยเท่าไหร่
ค่ะ
ปรากฏว่าเท่ากัน
อ้าว เหรอ?
อืมคือนี่ไงถึงบอกว่าสิ่งแวดล้อมมันสำคัญ
อ้าว มัน มันเท่ากันได้ยังไง
มันมันก็นี่ไง
เขาให้เหตุผลไหม เพราะอะไร?
ก็ไม่เขาบอกว่าคุณอย่าลืมนะที่ที่มีคนบอกว่าพี่พี่เจอ ซี อี โอ หลายคนที่เขาโอ้เขามีแนวคิดเขาดีเขาบอกว่าจริงๆแล้วคืออย่าไปอย่าไปบังคับมันมากแต่ก็คือใช้วิธีการจิตวิทยาคือบอมบาดบอมบาดก็คือว่าเนี่ยคล้ายๆว่าเอาระเบิดมาลงอ่ะคือทำไงอยากจะให้เด็กเนี่ย
ค่ะ
สนใจเรื่องของเทคโนโลยี
ค่ะ
ตั้งหนังสือเทคโนโลยีให้เต็มเลย
อืม
แล้วก็คืออะไรพอเวลาว่างเราก็หยิบมาดูบ้าง
ค่ะ ๆ
เราไม่ได้อ่านให้มันเห็นทั้งหมดทั้งทั้งวันทั้งคืนแต่ว่าคือ
ค่ะๆ
คือมันเดินไปทางไหนก็จะเจอแต่แต่เรื่องพวกนี้ถามว่าเด็กคนนี้จะไม่บ้าเทคโนโลยีเป็นไปไม่ได้
อือๆๆ เออ ใช่ เพราะสิ่งแวดล้อมเขามันเต็มไปด้วย เทคโนโลยี
สมมติว่าบ้านนั้นเต็มไปด้วยดนตรี
ค่ะ
เด็กคนนี้คือถามว่ามันจะไม่ชอบดนตรีเลยเนี่ยพี่คิดว่ามันจะผิดเหล่าเผ่ากอมากเลย
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอะไร การที่เราบอกว่าคือภาวะผู้นำสำคัญเนี่ยจริงๆแล้วคือมันคือแรงดึงดูด
อืม
นิกสังเกตนะคนที่
อืม
ฟังเพลงอกหักตลอดเวลา
ค่ะ
มันจะเศร้า
เออ เป็นซึมเศร้า
มันจะมัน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 บางคนบอกว่าเนี่ยคือไม่ใช่หรอกพี่คือเราต้องเราต้องเราต้องเศร้าก่อนเราต้องซึมก่อนเราต้องซึมเศร้าก่อนเราถึงจะไปฟังอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่มันมันมันเขาเรียกว่าอะไรอะ
ค่ะ มันอินน่ะ ทุกคนมีแบบ
เออมันมัน correlation คือว่ามันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน
อารมณ์ความรู้สึกอะ ค่ะ
ถามว่าคือคุณในเมื่อคุณรู้มันเป็นไก่กับไข่เนี่ยคุณก็ต้องเบรกวงจรสักตัวหนึ่งก่อนสิ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นแง่แง่นี้เนี่ยมันมีแง่คิดอะไรกับพวกเรา ถามว่าวันนี้คือ เอ่อบางคนเนี่ยอย่างที่บอกว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรบางอย่างแต่ไม่เคยไม่เคยมี material หรือว่าวัตถุพวกนี้มาอยู่ใกล้ๆรอบตัวเลยเนี่ยถามว่าจะรู้ไหมไม่มีทาง
ค่ะ อือฮึ
แต่บางคนบางคนบอกนี่คือ มันซื้อหนังสือมาแล้วมันก็ซื้ออุปกรณ์มาด้วยคือพอเกิดมันอยู่อย่างนี้แล้วมันมันมีแต่อะไรอะสิ่งแวดล้อมแบบนี้ ในไม่ช้าก็เร็วนะ
ค่ะ
มันจะมีการเข้าไปแตะ
อือฮึ
พอแตะเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกว่าคือ learning curve ของแต่ละคนเราไม่รู้ว่ามันมากน้อยแค่ไหนแต่
ค่ะ อืม
อย่างน้อยพอเขารู้ปุ๊บเนี่ยเขาจะเริ่มซึม พอซึมไปสักพักเนี่ยก็เหมือนกับเด็กที่ว่าอ่านหนังสือให้ฟังกับเด็กที่ว่าคือมันโดนแวดล้อมในหนังสือสักพักมันก็อ่านเองเป็น
อืม ค่ะ อ้อ
พี่ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นมุมนี้เนี่ยเราคิดเลยว่าจากนี้ไปเนี่ยอีกห้าปีเราต้องการอะไร
ค่ะ
นี่พี่ไปฟังโทนี่โรบินส์หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นกูรูในเรื่องของการพัฒนาตนเองนะบุคลิกภาพที่เป็นดังที่สุดนะ
อืม
คือถ้าเกิดโอปราห์วินฟรีเนี่ยคือในเชิงของผู้หญิงใช่ไหม
อืม
อ่าโทนี่โรบินส์เนี่ยคือในเชิงของผู้ชายเนี่ยเขาโอ้โหค่อนข้างที่จะมีอะไรอ่ะมีศักยภาพในการที่จะ ปลดปล่อยเอ่อความเป็นตัวตนของเราอะนะ เขาพูดเรื่องหนึ่งอะพี่ฟังแล้วพี่สะกิดใจมากเลยนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าคือคนในโลกนี้อ่ะ ส่วนใหญ่นะจะประเมินตัวเองสูงว่าจะทำอะไรได้ภายในหนึ่งปี
อือฮึ
แต่ จริงๆแล้วอ่ะ เขาอ่ะ ส่วนใหญ่นะถ้าภายในหนึ่งปีนะไม่มีใครสำเร็จเลยสักคน
หมายถึงว่า
คือ ตั้งว่าหนึ่งปีฉันจะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะ
อืม
สุดท้ายคือพอผ่านไปปีหนึ่งก็ทำไม่ได้
อือฮึ
ปัญหาคือคนเนี่ยพอมันทำไม่ได้เสร็จปุ๊บคิดว่าไงไหมปีหน้าก็คงทำไม่ได้ ปีต่อไปก็คงทำไม่ได้
อะฮะ
แต่โทนี่โรบินส์บอกว่า ประเด็นนะคือว่าอะไรเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะ underestimate หรือว่าคือมองตัวเองเนี่ยมองศักยภาพตัวเองเนี่ยต่ำไปในการเปลี่ยนแปลงของสิบปี
อืม
เข้าใจปะ
ไม่เข้าใจ
คือบางคนนะคืออย่างที่บอกต้องการจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมองว่าเนี่ยเดี๋ยวห้าเดือนหกเดือนฉันทำได้เลย
ค่ะ
ฉันไปออกไปทำธุรกิจส่วนตัวเดี๋ยวคิดว่าคือหกเดือนน่ะต้องรวยละ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไปทำงี้มันไม่มีทางหรอกมันไม่ค่อยได้เป็นไปตามผลของเขา
อือฮึ อือฮึ
แต่คือพอทำแล้วมันผิดหวังใช่ไหม
ค่ะ
คนก็จะมาคนตรงนั้นก็จะมามาโทษตัวเองว่าเนี่ยเออคือทำไปก็คงไม่ได้ผล
อืม อือฮึ
แต่ความเป็นจริงอ่ะโทนี่โรบินส์บอกว่านี่ไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดใหม่ว่าถ้าหนึ่งปีคุณอาจจะตั้งเป้าหมายสูงไป
ค่ะ
แต่ทำไมคุณต้องตั้งเป้าหมายสิบปีอ่ะให้มันต่ำไปแบบให้มันสัมพันธ์กับความล้มเหลวล่ะเพราะว่าสิบปีเนี่ยมันเป็นเวลาที่เยอะมากนะ
ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นคือเขาบอกว่าคุณลองมองย้อนกลับไปสิแต่ละคนนะชีวิตอ่ะถ้าเกิดมองแค่ปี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 นะความเปลี่ยนแปลงมันแทบจะไม่มีเลยมันหาไม่ได้
อ้าว เหรอ
แต่ถ้าเกิดบอกว่าเนี่ยในพีเรียดสิบปีจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อืม
จะเห็นเลยว่าโอ้โหจากจากตรงนั้นมาตรงนี้เนี่ย
อือฮึ
มันต่างกันเยอะพี่ยกตัวอย่างง่ายๆนะแฟชั่น
ค่ะ
แฟชั่นขาบานเนี่ยมันไม่ได้มาแค่หกเดือนนะมันมาเป็นปี
อืม ค่ะ
นั่นคือถามว่าสมมุติว่าเราไปจิ้มไทม์ไลน์ตรงปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์สมมุติเป็นขาเดฟ
ค่ะ
แต่คือพอมาหนึ่งเก้าสมมติหนึ่งเก้าเก้าเก้าห้า
ค่ะ
จิ้มไปปุ๊บนี่เป็นขาบาน
ค่ะ
จิ้มหนึ่งเก้าเก้าหกไปถัดไปปีนึงก็ยังเป็นขาบานอยู่
อือฮึ ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดก็ยังเป็นขาบาน
อืม
จิ้มไปสามปีเนี่ยติดต่อกันอ่ะมันเป็นขาบานอยู่เหมือนเดิมนะแต่พอเมื่อไหร่นี่จิ้มมาที่สองพันสิบ สิบ สิบ สิบหกใช่ไหม
อือฮึ
มันกลายเป็นอีกขาอีกอีกทรงนึงแล้ว
อือฮึ
นั่นคือถ้าเกิดว่าในมองในเชิงของว่าสิบปีเนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวรอบตัวหรือแม้แต่กระทั่งตัวเรา
อืม เหมือนว่าการตั้งเป้าแค่ หนึ่ง ปีเนี่ย มันอาจจะสั้นเกินไปในการที่เราจะปรับปรุงพัฒนาตัวเอง
คุณตั้งได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเฟลคุณอย่าคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้
อะฮะ
ในอีกสิบปีถามว่าคือมันมีโอกาสเป็นไปได้เสมอ
แหม แต่ทุกคนใจร้อนนะ ก็อยากจะเห็น ความเปลี่ยนแปลงเร็ว ๆ เวลาตั้งเป้าอะไรก็อยากให้มันถึงเป้าหมายเร็ว ๆ แบบนั้นไง ก็เลยตั้งไว้ใน สิบ ปีจริง ๆ แล้วเนี่ยเรามองว่ามัน มันก็ยาวนานนะ หนึ่งปีก็มีตั้ง
อืม
สิบสอง เดือน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แต่ก็ลองไปพิจารณาดูแล้ว กันนะคะ ในเสี่ยว ส่วนที่ตัวเองอาจจะตั้งเป้าไว้แล้ว แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันยังล้มเหลวอยู่ อะไรเงี้ยก็ลองตั้งเป้าให้มันยาวไกลออกมาหน่อย
อืม
หรืออีกวิธีหนึ่งที่เขาบอกว่าตั้งเป้าแบบย่อย ๆ ไปก่อน
อ่า
นะคะ แต่มันเกี่ยวข้องอย่างไรกับโรงเรียนที่เราเล่ามาตั้งแต่ตอนแรกล่ะ
คือนี่ไงถามว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสังคมแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
สภาพแวดล้อมแบบนั้นเนี่ยคือคุณจะมีแรงถีบที่จะไปที่บอกว่าหนึ่งคือมีแรงบันดาลใจใช่ไหม
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีแรงบันดาลใจที่คุณแบบว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปแบบจากเขาเรียกว่าจากอะไรจากหน้ามือไปหลังเท้าเนี่ย
อืมคือก้าวกระโดดเลยอืม
มันเป็นไปไม่ได้
อืม
คืออยู่ในสังคมเดิมอ่ะมันคงจะลำบาก
ค่ะ
นอกจากว่าสังคมนั้นต้องเปลี่ยน แวดสิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะ
ซึ่งพี่ว่ายากเราต้องเปลี่ยนตัวเองจากการที่จะ move ตัวเราไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมอีกสิ่งแวดล้อมหนึ่งมากกว่า
อืม
ซึ่งแน่นอนอ่ะมันไม่ได้ทำกันง่ายๆ แต่นี่ไงแค่ว่าเราไปเห็นมาจากตรงตรงท้องถิ่นนั้นใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
แล้วเรามาพูดให้ฟังเพราะว่าหลายคนเนี่ยถ้าเกิดเป็นอยู่อยู่ในสังคมเมืองจริงๆเปลี่ยนง่ายมากแค่อยู่ในห้องเนี่ยคุณเปลี่ยนอะไรอ่ะคุณเปลี่ยนจัด
ค่ะ จัดห้องใหม่
จัดห้องใหม่หรือว่าเอา
<chuckles> ชีวิตเปลี่ยนได้แค่การจัดห้อง <chuckles>
เออเอาสิ่งที่ว่าคุณสนใจจริงๆอ่ะอยากจะเรียนรู้ดีหกเดือนข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
มาเก็บเก็บเก็บตั้งไว้เยอะๆเดี๋ยวสักพักเนี่ยมันก็จะซึมเอง
อะฮะ อ๋อ อะ ลองดูแล้วกันนะคะ วันนี้ได้ทั้งแง่คิดมุมมองนะคะ จากโครงการ PSI เติมฝันปันน้ำใจของเรา รวมถึงแนวคิดในการที่เราจะพัฒนาตัวเอง ปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดจากเดิมๆ ที่เราเคยเป็นนะคะ ไปสู่การเป็นคนใหม่ที่มี เอ่อ ความฉลาดปราดเปรื่องมากขึ้นนะคะ ถ้าสิ่งแวดล้อมนั้นมันจัดแล้วมันดูฉลาดมากขึ้นนะคะ
อืม
หรือจะเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นก็แล้วแต่คุณละกันนะคะ นี่คือสิ่งที่เรานำมาฝากสำหรับเทปนี้ค่ะ SatAnswer หมดเวลาแล้วขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ